Every Day with God Podcast ใช้เวลาประจำวันเพื่อการเติบโตและลงลึกในพระเจ้า ประจำวันจันทร์ที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ซีรีส์ ยิ่งติดสนิท ชีวิตก็เติบโต วันที่ ห้า สวนที่ไร้ผู้มาเยือน Scripture พระคัมภีร์ ในพระธรรมลูกาบทที่ ห้า ข้อที่ สิบหก บอกกับเราว่า แต่พระองค์มักจะเสด็จออกไปยังที่เปลี่ยว และทรงอธิษฐาน ลูกาบทที่ หก ข้อที่ สิบสอง บอกกับเราต่อไปว่า ในเวลาต่อมา พระเยซูเสด็จไปที่ภูเขาเพื่อจะอธิษฐาน พระองค์ทรงอธิษฐานต่อพระเจ้าตลอดทั้งคืน Observation การสังเกต ที่เกาะฮาวาย สหรัฐอเมริกา ณ สนามบินเมืองโฮโนลูลูอันคึกคัก นักท่องเที่ยวต่างรีบเร่งไปยังจุดหมายปลายทางของพวกเขา แต่ในท่ามกลางความวุ่นวายนั้น มีสวนแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ สวนนั้นเงียบสงบ เป็นดังสถานที่พักผ่อนหย่อนใจสีเขียวสด ซึ่งดูเหมือนจะอยู่ผิดที่ผิดทาง เมื่อเทียบกับความโกลาหลโดยรอบ มันเชิญชวนผู้โดยสารที่กำลังสับสนร้อนรนให้นั่งลงสักครู่ ภายใต้ต้นไม้งามที่มอบร่มเงาแก่ผู้ที่พักพิง สวนนั้นงดงามยิ่ง นกน้อยใหญ่หลายสิบตัว เกาะอยู่ตามกิ่งไม้ แต่ดูเหมือนว่าเหล่ามนุษย์ผู้รีบเร่ง จะหลีกเลี่ยงไม่เข้าไปในสวนแห่งนี้ ครั้งหนึ่ง เวน คอนเดโร ศิษยาภิบาลคริสตจักรนิวโฮปในรัฐฮาวาย ต้องไปขึ้นเครื่องบินที่สนามบินนั้น เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่งพาสุนัขของเธอเดินเล่นในสวน และยังมีชายอีกคนหนึ่งนั่งรับประทานอาหารกลางวันบนม้านั่ง แม้จะมองเห็นสวนที่น่าพักสงบ แต่ศิษยาภิบาลเดินผ่านสวนนั้นไปอย่างรีบเร่ง เขาเลือกที่จะตรงดิ่งไปยังเกตเครื่องบิน และใช้เวลากว่าหนึ่งชั่วโมงนั่งรอก่อนที่พนักงานจะเรียกให้ขึ้นเครื่อง โลกแห่งความวุ่นวายเป็นเหมือนวังวนที่เรียกร้องให้เราทุ่มเทกำลังสุดตัวเพียงเพื่อจะแทนที่เวลาของเราด้วยกิจกรรมที่ว่างเปล่า ในพระธรรมลูกาที่เต็มไปด้วยเรื่องราวมากมาย มีพระคัมภีร์อยู่บางข้อที่ดูผิดที่ผิดทาง เป็นเหมือนสวนที่ไม่มีใครแวะมาเยือน ที่กำลังเชิญชวนให้เราได้หยุด และนั่งลงสักครู่ พระคัมภีร์บอกว่าพระเยซูมักทรงปลีกตัวไปโดยลำพัง ไม่ใช่แค่นานๆที แต่บ่อยครั้งเลยทีเดียว พระองค์มักจะใช้เวลาเพื่อสำรวจและปรับทิศทางของหัวใจ และชีวิตให้สมดุลเป็นไปตามน้ำพระทัย และเป็นหนึ่งเดียวกับพระบิดาอยู่เสมอ Application ประยุกต์ใช้ บ่อยครั้งที่เรามาคิดว่าเราจะเกิดผลน้อยลง หากเราแทนที่กิจกรรมในชีวิตด้วยช่วงเวลาเงียบสงบกับพระเจ้า ทุกคนอยากเห็นการเกิดผล แต่ทางเดียวที่เราจะพบการเกิดผลได้ก็คือเราต้องแวะพักที่สวน นั่งลงกับพระผู้ช่วยให้รอดของเราสักพัก นี่คือทางเดียวที่จะทำให้เราได้หวนกลับมาสู่สิ่งเดียวที่สำคัญ และเป็นนิรันดร์ Prayer ให้เราอธิษฐานด้วยกันนะครับ พระบิดาที่รัก เราขอบคุณที่ทรงย้ำเตือนเราในวันนี้ ว่ามีบางพื้นที่ชีวิตของเรากำลังเร่งรีบเกินไป เราวิ่งมาอย่างเหน็ดเหนื่อยและหมดแรง แต่วันนี้เราขอหวนกลับมาจดจ่อและให้ความสำคัญกับการใช้เวลากับพระองค์ ขอทรงสอนเราว่าการเกิดผลนั้นไม่ใช่โดยกำลังหรือกิจกรรมในชีวิต แต่การเกิดผลคือผลลัพธ์ของการได้ติดสนิทกับพระองค์ เราอธิษฐานในพระนามพระเยซู อาเมน